คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีคุณแม่คลอดก่อนกำหนด จนอาจจะทำให้มีเด็กแรกคลอดเสียชีวิตเนี่ยนะคะมากมาย ดังนั้นในปีนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าจะลดจำนวนหญิงตั้งครรภ์คลอดก่อนกำหนด แล้วก็ลดอัตราเด็กแรกคลอดเสียชีวิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และประธานคณะกรรมการอำนวยการ โครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารก เพื่อครอบครัวไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2568
เรามุ่งเน้น การสร้างเสริมสุขภาพ และเราทำเชิงรุกและเชิงรุกหมายถึงอะไร หมายถึงเราเข้าไปค้นหาหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในชุมชน แนะนำให้เขาไปฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ให้ความรู้เบื้องต้น ว่าคลอดก่อนกำหนดมันอันตราย
ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ขององค์ในหลวงของเราเนี่ยเราเห็นภาพที่ยอดเยี่ยมมากของความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ กระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะใกล้ชิดประชาชนเป็นที่สุด นอกจากนี้แล้วยังมีรพสต อยู่ในการกำกับดูแลอีกด้วยนะคะ ท้องถิ่นเนี่ยมีความตื่นตัวในเรื่องนี้ด้วยฝีมือของกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ยังมีภาคีเครือข่ายอีกมากมาย อย่างเช่นวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าสำนักงานประกันสังคมเองมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยเอง และอื่นๆ ก็ต่างให้การสนับสนุนเรื่องนี้กันเป็นอย่างดีค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายกำหนดเป้าหมายหญิงไทยคลอดก่อนกำหนดไม่เกิน8%และลดอัตราเสียชีวิตของทารกแรกเกิดอายุ 7-28 วัน ไม่เกิน 4.0 ต่อพันทารกเกิดมีชีพภายในปี 2570 พร้อมทั้งขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเริ่มดำเนินการใน 24 จังหวัดและกรุงเทพมหานคร